สวัสดีครับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่า ของคณะบริหารธุรกิจ ตอนนี้เราเรียกว่าคณะบริหารธุรกิจและวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ ศิษย์ ของมหาวิทยาลัยพายัพทุกท่านผู้สนใจครับนะครับวันนี้เป็นวิดีโอฉบับที่2ครับที่เราจะมาแนะนำกันว่า ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วนะครับ ทำเลจุดไหนจะเป็นจุดที่น่าสนใจต่อไปจากนี้นะครับ ต้องเท้าความนิดหนึ่งว่าฮวงจุ้ยนั้นคงจะมี วิธีการหลายๆอย่างนะครับในการตรวจสอบ ว่าทำเลใดจะเป็นทำเลที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าตามหลักฮวงจุ้ยดาว9ยุค นะครับซึ่งเป็นวิชาแขนงหนึ่งที่ก็มีหลายๆท่านนะครับนิยมใช้กระทั่งตัวผมเองด้วยนะครับเราก็จะพบว่าในเรื่องของการทำลายโทษครับการทำนายภาพใหญ่ๆแล้วเนี่ยนะครับ ฮวงจุ้ยนั้นจะเปลี่ยนไปทุกๆ20 ปีครับ คำถามก็คือว่าแล้วมันเริ่มเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับแล้วถูกแบ่งเป็นกี่ยุคนะครับเราก็เรียกว่าฮวงจุ้ยดาว9ยุคก็จะถูกแบ่งเป็น9ยุคครับยุคละ20 ปีนะครับในแต่ละ20 ปีนั้นนะครับปัจจุบันนั้นกำลังอยู่ยุคที่8นะครับยุคที่8เริ่มต้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2546 จนถึงปีพ.ศ. 2566 นะครับแต่จะไปสิ้นสุดเอาประมาณกุมภาของปี 67 นะครับนั่นก็แสดงว่านะครับในยุคที่8นี้ ความเจริญเติบโตของฮวงจุ้ยนั้นบอกว่าในทิศที่เจริญเติบโตนั้นอยู่ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับของประเทศไทยก็คือโซนอีสาน ซึ่งเราสามารถจะ ย่อยลงมาได้นะครับเช่นจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับก็มองว่าโซนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นับจากไหนครับเราก็นับจากเสาหลักเมืองก็คือประมาณวัดเจดีย์หลวงของเรานะครับตีออกไปในองศาทิศ45องศาบวกลบข้างละ 22.5 นะครับคือบวก 22.5 กับ 45 แล้วก็ลบ 22.5 กับ 45 ก็จะเป็นโซนทิศตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดซึ่งหลักๆง่ายๆครับก็คือพาดผ่านประมาณนะครับ เซนเฟสนะครับยาวออกไปทาง แม่โจ้นั่นเองนะครับ ทีนี้นับจากปีพ.ศ. 2547 หรือประมาณกุมภาของ 2547 นะครับ ทำเลของฮวงจุ้ยก็จะเปลี่ยนไปครับนะครับเปลี่ยนไปที่ไหนนะครับเปลี่ยนไปก็คือไปเจริญเติบโตในทาง ทิศใต้หรือยุคที่9นะครับยุคที่9บอกว่าทิศใต้จะเป็นทิศมงคลต่อไปอีก20 ปี นั่นหมายความว่าจากปีพ.ศ.
2567 ไปจนถึง 2586 นะครับ ก็ความเจริญเติบโตจะลงทางใต้ของเมืองครับ อันนี้เมืองเนี่ยรับจากไหนครับก็นับจากประเทศไทยครับลงทางใต้ก็คือโซนทะเลทั้งหมดหรือการท่องเที่ยวนั่นเอง ดังนั้นนะครับหากเราจะมองในภาพใหญ่แล้วเราก็ประเทศก็คงจะต้องหารายได้จากการท่องเที่ยวอยู่ดีแล้วก็น่าจะบูมมากตั้งแต่ปีพ.ศ. 2567 เป็นต้นไปนะครับ อันนี้แต่นะครับท่านที่อยู่จังหวัดใดก็ตามนะครับก็ให้หมายเอาเสาหลักเมืองของจังหวัดแล้วก็นะครับ คิดทิศทางไปทางใต้นะครับซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยทางใต้เมื่อนับจาก วัดพระธาตุเจดีย์หลวงนะครับ ก็จะไปทางสายหางดงนะครับหางดงก็คือลงใต้นะครับ เพราะฉะนั้นเมืองทางใต้นะครับก็จะมีความคึกคักหรือเจริญเติบโตเป็นพิเศษนะครับแต่ในมุมมองของผมด้วยเนี่ยนะครับอาจจะเป็นมุมมองที่พัฒนาเพิ่มเติมก็คือ ทิศใต้เนี่ยนะครับหมายถึงการล่องลงทางใต้ เมื่อการล่องลงทางใต้จากจังหวัดเชียงใหม่นั่นก็คือไปทางจังหวัดลำพูนนั่นเอง มีความสอดคล้องกันนะครับว่า นะครับ เมืองก็กำลังจะเริ่มเจริญเติบโตไปทางนั้นถามว่าทำไมล่ะครับ ก็ดูจากสนามบินแห่งที่2ของจังหวัดเชียงใหม่ ก็ไปสร้างอยู่ระหว่างเขตนะครับสันกำแพงสารภี เชื่อมโยงลำพูนก็คือการลงล่องใต้นั่นเองนะครับดังนั้นจึงมองว่า นับจากปีพ.ศ. 2567 เป็นต้นไปอีก 20 ปีนะครับ สายที่ล่องใต้ทั้งหมดจะเป็นสายที่เจริญเติบโตนะครับของเมืองเมืองนั้น อันนี้ก็ลองไปพิจารณาของเมืองของท่านด้วยนะครับว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าแต่สำหรับเชียงใหม่ผมมองอยู่2สายก็คือสายที่ไปทางหางดงนะครับและสายที่ไปทางจังหวัดลำพูนนั่นเองซึ่งก็รออยู่แล้วด้วยสนามบินแห่งที่2นะครับถ้าไม่เจอโควิดมาสกัดดาวรุ่งซะก่อนนะครับการก่อสร้างก็อาจจะดำเนินไปแล้วอย่างรวดเร็วก็ได้นะครับตอนนี้งบประมาณก็ถูกทุ่มไปในเรื่องของการ รักษานะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของโควิดนั่นเอง เราก็มาติดตามกันต่อไปนะครับว่า ในยุคที่9ซึ่งกล่าวไว้ในทางทิศใต้จะเจริญเติบโตนั้นนะครับจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ไม่ได้หมายความว่าทิศอื่นจะไม่มีความสำคัญนะครับ ไม่ใช่ทิศจะถูกเวียนทุกๆ20 ปีนะครับดังนั้นนักธุรกิจนะครับเขาก็จะใช้ศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับในการเลือกทำเลที่ดีไว้ล่วงหน้า ท่านจะไปซื้อที่ตอนนี้คงไม่ทันแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงปี67นะครับปี64เองถ้าท่านจะไปซื้อที่ดินแถวๆสนามบินแห่งที่2ของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ ราคาขึ้นไปเรียบร้อยแล้วดังนั้น ธุรกิจครับต้องตัดสินใจล่วงหน้าทราบเหตุการณ์ในอนาคตล่วงหน้าเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับในการกระทำการก่อนผู้อื่นหรือ Early Bird นะครับกินก่อนได้เปรียบซื้อก่อนได้เปรียบลงทุนก่อนได้เปรียบแต่ว่า ลงทุนก่อนได้เปรียบนี่อาจจะไม่เสมอไปนะครับบางทีก็ มีปัญหาได้นะครับถ้าลงก่อนเวลาเกินไป เผื่อไว้สักนิดนึงครับมีคำถามที่บอกว่าเอาละถ้าซื้อทิศใต้ไม่ทันล่ะครับ นับไปอีก20ปีก็คือตั้งแต่ปีพ.ศ. 2586ท่านอยู่ถึงไหมครับ ถ้าท่านอยู่ถึงลูกหลานท่านอยู่ถึงหรือท่านมองการไกลให้ลูกหลานแล้วเราก็ทิศที่จะเป็นทิศฮวงจุ้ยต่อไปครับก็คือเมื่อลงใต้แล้วนะครับก็จะขึ้นเหนือครับ แต่การขึ้นเหนือนั้นเนี่ยนะครับก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับว่าสายขึ้นเหนือคือสายแม่ริม ซึ่งเป็นเขตทหารไปจนถึงเกือบแม่ริมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตนั้นก็คงพูดตั้งแต่เลยครับ หลังจากเขตทหารเป็นต้นไปนะครับมุ่งหน้าสู่แม่ริมเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวเป็นเชิงเขาเชิงดอย นะครับการท่องเที่ยวที่ว่านี่อาจจะเป็นเชิงธรรมชาตินะครับมากขึ้นแต่นั่นหมายความว่าท่านซื้อวันนี้ นั่นแปลว่าท่านลงทุนไป20ปีข้างหน้าครับสำหรับมูลค่าซื้อถูกแล้วไปขายแพงใน20ปีผู้ที่เสวยบุญก็คือลูกหลานของท่านนั่นเองนะครับก็หวังใจว่าวิดีโอสั้นๆชุดนี้นะครับที่พยายามทำไม่เกิน10นาทีก็จะเป็นประโยชน์นะครับต่อท่านที่ได้มีโอกาสรับฟังว่าทิศใดจะเป็นทิศที่ถูกโฉลก นับจากนี้ไปหลังจากปีพ.ศ. 2567 นะครับ ก็หวังว่านะครับ วิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่นะครับรับฟังและท่านใดที่มีข้อคิดเห็นต่างๆก็จะสามารถแนะนำมาได้นะครับเพื่อนะครับเป็นประโยชน์ต่อการ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของทาง ผมและของคณะด้วยคณะเองก็ไม่ได้มีวิดีโอเพียงแค่ด้านนี้เท่านั้นนะครับก็จะพยายามทำด้านที่หลากหลายนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับศิษย์เก่าและผู้ที่สนใจทุกท่าน นะครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอจบวิดีโอสั้นๆตรงนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนจนกว่าเราจะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ